สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำยานวดนะครับ ยานวดแผนโบราณ ยาสมุนไพรนะครับ อันนี้ขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์อะไรให้ผมนะครับ เพียงแต่ว่าผมเป็นไหล่ติดแล้วก็ทานวดแล้วก็มันก็หายครับ ก็เลยอยากจะมาแนะนำเผื่อคุณผู้ชมท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้แล้วก็มีปัญหาเกี่ยวกับไหล่ติดนะครับ ก็แนะนำนะครับ น้ำมันนวดเส้นเอ็นพิการ วัดโพธิ์สูตรร้อนนี่นะครับนี่ตามที่ผมขึ้นให้เนี่ยนะครับ <coughs> สรรพคุณมันก็ใช้ทาถูแก้ปวดเมื่อยทั่วร่างกาย ปวดเข่าปวดข้อมือปวดเท้าปวดเอว ปวดหลังเส้นตึง เส้นยึด ข้อแพง มือเท้าชา แก้เส้นเอ็นพิการครับแมลงสัตว์กัดต่อย เป็นยาสามัญประจำบ้านนะครับ มีทะเบียนยาเรียบร้อยนะครับ ถ้าใครเป็นไหล่ติดก็สามารถที่จะมานวดแล้วก็หายได้ภายในสามเดือน ผมนวดอยู่ประมาณสามเดือนครับ หาย ที่แรกคิดว่าจะไม่หาย เพราะว่าเคยไปใช้ยาที่เขาขายตามออนไลน์ตามอะไรนะครับ ที่ชุดหนึ่งห้าร้อยเขาบอกว่าชุดหนึ่งไม่หายจะคืนเงินนะครับ ทาอยู่สักพักหนึ่งก็ไม่หายพอดีเดินไปเจอตามตลาดนัดก็เลยซื้อมาลองดูนะครับ ลองทาตัวนี้นะครับ หายครับผม ถ้าใครสนใจก็มันเป็นของวัดโพธิ์นะครับ ผมซื้อมาตามตลาดนัดนะครับ ร้านขายพวกยาสมุนไพรพวกนี้ครับ ก็ถ้าใครเป็นไหล่ติด หรือมีอาการตามนี้ก็สามารถที่จะซื้อมาทดลองใช้ดูนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ